สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mightysaurus วันนี้นะครับ ผมจะมาจัดอันดับ ห้า อันดับไดโนเสาร์คอยาว sauropod ที่ผมชอบที่สุด intro มา อันดับที่หนึ่งอมากาซอรัสครับ สิ่งที่ผมชอบอมากาซอรัสนั่นก็คือ หนามบนหัวของมันและตัวของมันครับ ซึ่งมันดูเท่นะครับ ซึ่งไดโนเสาร์ sauropod ปกติผมก็ไม่ได้ชอบนะครับ แต่ว่าอมากาซอรัสมีหนามบนหัวของมันนะครับ ซึ่งทำให้มันดูเท่ไปอีกแบบเนาะ เหมือนมังกรนะครับ แต่ส่วนข้อเสียที่ผมไม่ชอบอมากาซอรัสนั่นก็คือ มันไม่เหมือนไดโนเสาร์ sauropod ครับ คือมันคล้ายๆกับมังกรนะครับ มีหนามใหญ่ๆบนหัวนะครับ มันคล้ายกับมังกรมากกว่าไดโนเสาร์ sauropod นะครับ มันมีความยาวของลำตัว เก้าถึงสิบ เมตร และมีน้ำหนัก สองจุดหก ตันครับ อันดับที่สอง คามาลาซอรัสครับ ส่วนตัวที่ทำให้ผมชอบเจ้าคามาลาซอรัสนะครับ นั่นก็คือมันดูเป็น sauropod แบบดั้งเดิมดีครับ original ดีนะครับ เพราะว่าผมชอบแบบ original นะครับ คือไม่มีอะไรแปลกใหม่ครับ เป็น sauropod ก็คือไดโนเสาร์คอยาวตัวใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ตัวสูงๆเนาะ มันมีความยาว ยี่สิบสาม เมตร และมีความสูง สิบ เมตรครับ ซึ่งก็ถือว่ามันเป็น sauropod อีกชนิดหนึ่งที่ตัวใหญ่มากๆเลยนะครับ อันดับที่สาม ดิโพโดคัส หรือไดโพโดคัส ส่วนสิ่งที่ทำให้ผมชอบเจ้าดิโพโดคัสนะครับ นั่นก็คือหางแส้ของมันนั่นเองครับ ซึ่งหางแส้ของมันนั้นมีประโยชน์ต่อมันมากมายเลยครับ ซึ่งหางแส้ของมันเอาไว้ป้องกันตัวจากนักล่าที่คอยจ้องจะกินดิโพโดคัสอยู่ตลอด นั่นก็คืออโลซอรัส ซึ่งหางแส้ของมันนั้นทำให้ผมคิดว่าเจ้าดิโพโดคัสนะครับมันหล่อเท่มากๆ คือแบบเก่งจริงๆนะครับ สามารถล้มศัตรูของมันที่แบบเป็นถึงขนาดอโลซอรัสเลยนะครับ อันดับที่สี่ ตัวนี้นะครับ sauropod ตัวนี้ทุกคนต้องรู้จักมันแน่นอน เพราะมันโด่งดังเอามากๆ นั่นก็คือแบคคิโอซอรัส ยักษ์ใหญ่แห่งยุคจูราสสิก ซึ่งสิ่งนี้ทำให้ผมชอบเจ้าแบคคิโอซอรัสนะครับ เหมือนกับคามาลาซอรัสเลย ซึ่งมันเป็นแบบ original แบบดั้งเดิมดีนะครับ คือเป็นไดโนเสาร์ sauropod ที่มีตัวใหญ่ แล้วก็มีความสูงสูงมากนะคะ ซึ่งข้อเสียก็ไม่มีนะครับ มันมีความยาว ยี่สิบหก เมตร และมีความสูงได้ถึง สิบห้า เมตรเลยครับ อันดับที่ห้า ตัวนี้ผมชอบที่สุดเลยนะครับ อาร์เจนติโนซอรัส สัตว์บกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกใบนี้ ทำไมผมถึงชอบอาร์เจนติโนซอรัสน่ะเหรอ เพราะว่ามันตัวใหญ่นะครับ มันอึกถึกทนดีนะครับ มันเท่มากเลยอะคือมันเป็นสิ่งมีชีวิตบกที่ใหญ่ที่สุดในโลกอะครับ ส่วนข้อเสียของมันนะครับ นั่นก็คือมันตัวใหญ่เกินไปนะครับ ตัวใหญ่คือแบบ คือเวลาจะเดินครั้งหนึ่งนี่มันจะเดินช้ามากๆเลยนะครับ คือแบบเดินช้า ขนาดเท้าของมันนะครับ ใหญ่เท่าตัวคนเลยอะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย